สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยบ่าวญ้อเมืองสกลในช่องหำแหล่ Studio นะครับ
สบายดี สวัสดีค่ะ
อ๋อวันนี้ก็เป็นปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่ปุ๊บก็มีเงินเข้านะครับ เงิน YouTube เข้าแล้วนะครับผม <laughs> ได้การเลยเนาะ
ได้การไปเบิ่งหำแลไปกดเงินเด้อ
เดี๋ยวเราจะไปกดเงินนะครับ เพราะว่าเงิน YouTube เข้าเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่
เออกดนี่เหรอ นะ
เราไม่มีบัตรนะฮะเราจะกดไอผ่านมือถือ นี่ เราทำยังไงวะ
ป้าเธอสิได้เท่าใดวะ
มาดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
เป็นครั้งแรกที่ได้เงิน YouTube พี่น้อง ตื่นเต้นแฮงเนาะ
แมน
โดนโดนแล้วเนาะเห็นมา
แมน
ก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนที่สนับสนุนเด้อที่เป็นกำลังใจให้เออกำลังทนอยู่พี่น้องวันนี้เนาะได้เท่าใดวะปีใหม่ก็เงินเข้าเลยพี่น้อง
แมน มาเบิ้งเด้อสิได้เท่าไหร่พี่น้องเอ้ย มาเบิ้งซอยกัน
ว่าที่เธอได้อีหลีบ่เนี่ยนี่
ได้ทันแล้วเนาะ
ว่าบ่แม่นตัวที่
ไว้ตัวเด้อ อันนี้ของแท้เลย
ว่าเธอ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งว่าจริงว่าจริง
ได้เท่าใดเอ้ย
ว้าฮ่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 า
อ้าวอยู่นี่กดเงินบ่ใช้บาทเลยเนาะ
ฮ่าฮ่า แมน
ว่าที่เธอ
นี่เหลืออยู่70 บาทนี่นี่เหลืออยู่70 บาทนะพี่น้องฮะ
มื้อละบ่
ดีพี่น้อง
ที่เธอ
นี่บัญชีก็ได้ฮะนะ
เหลือ70 บาท6,600เนาะ
มานับเบิ้งได้เท่าไหร่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
<laughs>
6,000กับอีก
600
600ครับ
ป้าเธอปีใหม่มามันเด้อ
ดอลลาร์ก็230 กว่าดอลลาร์นะครับผมให้พี่น้องเบิ้ง
ก็ขออกขอบใจพี่น้องทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปเนาะ
แมนก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่ซอยกันเบิ้งโฆษณาให้เนาะโอ
แม่น้
ยเนาะนี่
ดีใจเนาะ
ย้อนขันบ่ได้ย้อนพี่น้องกับบ่ได้เด้อนี่
แม่นดีใจพี่น้อง
ยุงก็หลายท่าพี่น้อง
<laughs> ครั้งแรกว่า กับพี่น้องบ่เบิ่งก็บ่เบิ่งให้เออบ่กับพี่น้องบ่เบิ่งคลิปให้ก็บ่ได้เงินเนาะ
แน่นนี่เด้นี่พี่น้องเนี่ย
ก็ขอบใจเด้อ
นี่นะนี่
โอ้200กว่า
231.54 ดอลลาร์ครับพี่น้อง เบิ่งเอาหั่นล่ะสักครับพี่น้องเบิ่งเอาซะ <laughs> เอานี่
ดีใจแฮงไปกินหยังวะวันนี้เฮ้ย
ฮะ ไปกินอย่างว้าวสั้น
<laughs>
<laughs> มาเลย
ได้เงิน YouTube เฮ้ยพี่น้องครั้งแรกเนาะ
เออ
ครั้งแรกดีใจสุดๆเลย
เบิ่งเอาละวันนี้ฮะ เฮ็ดอะไรให้เงินอันนี้ฮะ
เฮ้ย
อันนี้คือเฮ็ดมาปีหนึ่งเด้พี่น้อง1 ปีได้นี่ฮะ
1 ปีแล้วเนาะ
แม่นตั้งแต่เมื่อนั้นนะพาแม่มาเนาะ
ตั้งแต่ เออ
เขาเริ่มพาแม่มาเขาก็เริ่มเฮ็ดคลิปแม่มาเที่ยวเมืองไทยล่ะ
แม่
ต้องขอบคุณแม่เลย
เออ
เพราะว่าคลิปนี้ ได้ก็คือย้อนพาแม่มาเที่ยวเมืองไทย
เออ
พาแม่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะคนเบื้องหลายครับพี่น้องคลิปนะคนก็เบื้องหลายวันนี้แหละตั้ง
คลิปแรกเนาะที่เราเอาลงคือแม่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ได้เห็นหรอก
แมน แมน ตั้งแต่มื้อนั้นมาเนาะพี่น้องไอ คลิปกับผ่าน YouTube กับผ่านเลย
เออ พันเลยคือ
ผ่านแล้วก็เริ่มหาเงินละเก็บทีละน้อยละเดือนละ3 ดอลลาร์5 ดอลลาร์ครับเดือนหนึ่งค่ะ <laughs> บ่ได้หลายแต่ว่าปีนึงได้นี่พี่น้อง
บ่ได้หลายเนาะ เออ
อันนี้ก็มาเติมน้ำป่าพี่น้องเอ้ย
เติมน้ำบ่ปาน
ฮะเอาขึ้น
เดี๋ยวพี่น้องสิเอาเงินนี้ไปซื้อ กับข้าวกินเนาะ
เออเอาเงินไปซื้อกับข้าวได้บัดนี้ฮะ ไปรอมึงโน้วันนี้ไปฝากไอ้รปภก่อนอันนี้ถือไว้ ไปปล่อยไปยางไปก่อนเลยรถผม
<laughs> เดี๋ยวหามแลสิพาไปซื้อหยังกินหมูเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง <laughs> ได้เงินมาปีใหม่แล้วก็ คือเงิน YouTube ก็เข้าแล้วแบบเนี้ยก็เลยโทนมาให้พี่น้องเบิ่งนำเป็นครั้งแรกที่ได้เงิน YouTube เด้อพี่น้อง ก็ ขอให้พี่น้องเบิ่งคลิปตลอดไปเด้อ ขอบใจพี่น้องหลายๆขอบใจ FC ทุกคนเด้อ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่า มีหยังกินแน่สิเอาเงิน YouTube ไปซื้อกิน <laughs> บ่ คนทำ YouTube มาแล้ว <laughs> ยิ้มเปยๆอะดีใจเนาะอันนั้นนะ <laughs> อันนั้นนะอันนั้นนะ
ดีใจเนาะ
<laughs> ดีใจแฮงเนาะ
เออ บ่เคยได้จักเทื่อได้พี่น้องอันนี้ก็ยุ่งยากแฮงแท้ได้ครับเพื่อสิได้นะ
แม่น เออ เฮาก็มีกำลังใจเฮ็ดต่ออีกเนาะ
แม่นบ่
เอ
โอ้กำเงินบ่ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยโพสโพหรือแม่
อ <laughs>
กำเงินบ่ปล่อยเลยเปียกมาละเงินค่ะ
เปียกหมดละ
<laughs> กำเนี่ยกำแน่นเกิน
<laughs>
โอ้คักคัก ດຽວເຮົາຊິໄປຫາເລາະຫວ່າງຢູ່ ຫວ່າງຊື້ ຫວ່າງກິນ ຫວ່າງຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປເບິ່ງດູເພິ່ນ ສາວລາວໄດ້ເງິນແລ້ວ ສາວລາວຊິຊື້ຫຍັງສູ່ກິນເດີມື້ນີ້. ໄປເບິ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຄົນຫຼາຍ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ <laughs> ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເພິ່ນເລັງໃສ່ພຸ້ນ ພຸ້ນຄັບ ຈິ້ມຈຸ້ມຊອຍຈຸພຸ້ນລາວ. ແມ່ນບໍ່ດຽວນີ້? ແຕ່ລາວບໍ່ກິນຊອຍຈຸດອກ ລາວຊິກິນໄອ້ອັນນັ້ນ
ຊິກິນລາບກ້ອຍ ຕ້ອຍຂົມ.
ລາບກ້ອຍຕົ້ມ ກ້ອຍຂົມລາວອະຫະ.
ຊິກິນລາບກ້ອຍຂົມ. ຊິເອົາໄປກິນຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ເອົາໄປກິນຢູ່ເຮືອນ ເຮົາໜຶ້ງເຂົ້າໄວ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂທ້ ເບິ່ງເດີ ເງິນເດືອນຢູທູບອອກ ເງິນປີແມ ຢ່າວ່າເງິນເດືອນຊະ ເປັນເງິນປີ <laughs> ປີໜຶ່ງ. <laughs>
ປີຢູທູບບໍ່?
ແມ່ນ ເງິນປີຢູທູບອອກແລ້ວ. ໄປ ເອົາສະຫຼອງ ສະຫຼອງດ້ວຍຕົ້ມຂົມ ເອົາຮ້ານນີ້ລະ ຄືຈັ່ງໃດ?
ອີຫຍັງ ຄົນຂາຍລູກຊີ້ນ ລາວໄປຂາຍພຸ້ນນະ.
ຮ້ານລາວເນາະ ໜ້າຮ້ານລາວ.
ລາວຂາຍກ້ວຍຂົມ ລາວຂາຍຮ້ານໜ້າ.
ເອົາ ເຈົ້າຈື່ລາວແບບໃດ?
ດີ.
ເຈົ້າຄືຈື່ລາວ?
ຈື່ລາວໄດ໋.
ເຈົ້າຈື່ລາວ ເອົາ ເຈົ້າເບິ່ງຫຍັງ?
ເອົາ ເຮົາເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຊື່ຄົນ.
ເຮົາເຫັນຊ່ອຍ ແລ້ວເຮົາໄປເຫັນໜ້າ ເຮົາເຫັນຊ່ອຍ ເຮົາຮູ້ເລີຍລາວ. ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະຫຼອງ ສະຫຼອງ ສະຫຼອງກ້ອຍຂົມ ກ້ອຍຂົມສຸກ.
เครื่องดื่มไหมครับ
ເອົາກັບບ້ານ.
ເອົາຈອນ.
ເອົາຫຍັງ?
ເອົາກ້ອຍຂົມ.
ກ້ອຍຂົມ.
ບໍ່ແມ່ນ ຕົ້ມຂົມ.
ຕົ້ມຂົມ.
ມາເບິ່ງເມນູກ່ອນ ເບິ່ງເມນູກ່ອນ.
ເອົາເບິ່ງເມນູ ເອົາເບິ່ງເມນູ ສະຫຼອງເດ້ຢູທູບ ເງິນຢູທູບອອກ.
ມາບໍ່ມີໃດ.
ຮະ?
ມາບໍ່ມີຕົ້ມ.
ນີ້ ລາບ ຍ່າງ ຕົ້ມ.
ບໍ່ມີ. ແພງແທ້
ແພງແທ້ໆວ່າຊັ້ນ.
ອຸ້ຍ ມາໃສ່ລະ ລາບບໍ່ນີ້ ລາບເນື້ອໝູ.
ມີລາບ
ນ້ຳໂຕໝູ ກ້ອຍເນື້ອໝູສຸກດິບ. ລາບເປັດ. ລາບທະເລຫຼວງ.
ຄໍໝູຍ່າງ ເສືອຮ້ອງໄຫ້.
ຄໍໝູຍ່າງ ເສືອຮ້ອງໄຫ້.
ເສືອຮ້ອງໄຫ້ ເສືອຮ້ອງໄຫ້ <laughs> ເສືອຮ້ອງໄຫ້ <laughs> ເສືອຮ້ອງໄຫ້ <laughs> ໄປການ
ເສືອຮ້ອງໄຫ້. ນົມໝູຍ່າງ ເນື້ອຍ່າງ ລີ້ນງົວຍ່າງ.
เอาอันนี้ เอาคอหมูย่าง
หือ
เอาคอหมูย่าง
คอหมูย่าง คอหมูย่าง
แล้วก็อันนี้อย่างหนึ่งเนาะ
ต้มขมมีอยู่บ่ บ่จักบุ เบิ่งดูหา เบิ่งดูหา อ่านให้เฮาฟังดูหา
ต้มเครื่องในเนื้อ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมู ต้มยำทะเล ต้มเล้งกระดูกหมู แกงอ่อมเนื้อหมู อ่อมเพี้ยเนื้อ
เออ ต้มเพี้ยเนื้อนั่นแหละฮะ
นี่หว่า
เออ ต้มขมแล้วนะฮะ
เนี่ย อุเพี้ยเนื้อเนี่ย
จักแล้วบ่จักได้
ต้มเอ็นเกี๊ยวเนื้อ ต้มเล้งเนื้อ เออ ต้มขมมันละ
เออ ต้มขม
แล้วก็อันนี้เอา อีหยัง ลาบเนื้อหรือว่าเอาเป็ด ลาบเป็ด
นะ คอหมูย่างละได้ล่ะ
นั่นแหละ
สิไปตำบักหุ่งกินนำแม่นบ่
เอาลาบเป็ดมีบ่
ฮะ เอาก็ได้
เออ บ่ เอาให้เลือก ให้อ้ายเลือกลาบเนื้อกับลาบเป็ด
ก็เอาลาบเป็ดก็ได้ ลาบเป็ดก็ได้ ลองเบิ่งหลายร้าน
เออ เอาลาบเป็ด
สามรายการเนาะ
แม่น
ลาบเป็ด 111
กลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้าน ไป โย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  เสียวอีกบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โห แต่มา <laughs> สลองขนาดว่ะ
เดี๋ยวมาชิมบ่
เออ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย 210 บาท โอ้โห เป็นปุ้มเป็นโงนเนาะเฮ้ย ว้าโธ่ เป็นปุ้มเป็นโงนพี่น้องเอ้ย ผม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เฮือนเด้อ
เออ มันเป็นอันใดเนาะ แซ่บอยู่บ่
สิแซ่บอยู่บ่
เออ
ไปลุ้นกันอยู่เฮือนเด้อ
ไป มาแล้ว
เฮือนแล้ว
ปาโธ่
ต้มขม
ต้มขม มา อันนี้ก็อีกสองเมนูนะฮะ เมนูละ 70 บาท มี FC เพิ่นว่าไอ้
จาน
จาน เพิ่นว่าคือบ่ใส่ถ้วยดีๆ เพิ่นว่าหา คือบ่ใส่จาน เพิ่นว่า มัน
อันนี้ก็คือ
มันใบใหญ่เนาะ
เป็นจาน เป็นจานถ้วยด้วยอันนี้
เออ นี่ฮะ นี่พี่น้อง นี่ฮะ มันใหญ่นะพี่น้อง มันสะใจครับพี่น้อง มีอยู่ถ้วยบ่ใส่เนาะ
แม่น อันนี้ใหญ่กว่าถ้วยอีกเนาะ
ใหญ่กว่าถ้วยอีกตัวนี้ครับ ก็เลยแบบ โอ้ ถึกใจครับพี่น้อง
แม่น เดี๋ยวสิแถเบิ่งนะพี่น้อง เนี่ย มันใหญ่กว่าถ้วยได้หน่อย
แม่นมันใหญ่กว่าถ้วยครับมันใส่แล้วมันคักนะพี่น้องก็เลย ที่ซื้อมาใส่อีกอยู่ได้นี่เออคัก
แม่ ว่าอันนี้มัน
มันมีสองอันมาแตกอันนึงเหลืออันเดียว
เออแตกแล้วนะ
อันนึงแตกแล้ว เหลืออันเดียวนี่แหละ
เหลือแต่ใบเดียวอันนี้
แม่นเหลือแต่ใบเดียวไซส์ดีขนาดเลย
เหลือแต่ใบเดียวอยู่ในเฮือนแต่ว่าใช้ขนาดเออ
ใช้แต่มันผู้เดียว <laughs> ถ้วยนี่มีอยู่ได้แต่บ่ได้ใช้ครับพี่น้อง
อันนี้ แมน
แต่ว่ามัน อันนี้มันใช้คักกว่าเนาะ
เออ
<laughs> มันใหญ่สะใจดีครับพี่น้อง
สะใจ
อ่าต้มขม
อันนี้ก็คือลาบเป็ดนะทุกคน
ลาบเป็ด ลองมึงดู ลาบเป็ด โอ้ยบำรุงรู้ขนาดเลยปะเนี่ยเงินเดือน
อันนี้เด
YouTube ออก
อันนี้
คอหมูย่าง
อย่างคอหมูย่างเนาะ ถ้วยอะสีบุ้งวิ่งคือกันหมดเลย
ลายคือกันหมดเลยเนาะ
ถ้วยกับแบบนี้อะล่ะเนาะสีแบบนี้เลยแต่ว่าบ่อยากใช้
แม่น บ่อยากใส่มันน้อยบ่คัก
ใช้แต่ตัวนี้เนาะ
ปะ
มาเข้ามาเนี่ย
ในการพี่น้องบาทนี่ สลองเงิน YouTube ออก โอ้ย รับคอยต้มเลยล่ะวู้คักคัก
ค่ะคะแนนเนาะ
เออขวดก็ยังเก็บคือเก้าครับพี่น้องเดี๋ยวฮะ
<laughs> กินน้ำมาเต็มขวดแล้วเนาะ
เออ ไปเติมน้ำมันกินนี่โอ้ว่ะ ขอโทษนะครับบอกไปเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยวังหันนะ ขอโทษนะครับหัวตัดมันไม่ตัดว่ะสั้น
เออ
เลยไป1,300
1,300เลย
โอ้สาวลาวจุกเลยที่นี่สาวลาว <laughs> เกือบซอกสาวลาวเติมน้ำมัน1,300เกือบซอกที่นี่
แม่
<laughs> หมดแล้วเงิน YouTube บน <laughs> หัวตัดไม่ตัดเพิ่นว่าฮะ อัน อย่างก็ เด็กเติมน้ำมันนะเนาะเออหัวตัดไม่ตัดครับพี่มันเลยครับพี่ว่าซัน
เออ สองคนนั้นก็
อ๋อ
เว้ากันอยู่เนี่ย
1,300
1,300เลยเนาะ
เออก็เลยขอน้ำเด้อขอน้ำฟรีผมแม่บอกผมจะ เขาก็เลยเอาน้ำให้
แล้วก็เอ็มเลยเนาะ
เออกับM100ขวดนึงครับพี่น้องในการอยู่
มากินนำกันได้พี่น้อง
เออเอา
อันนี้ก็คือ
ซิมบังนุสดบังนุฮะ
อันนี้คือเงิน YouTube เด้อพี่น้อง
เออเงิน YouTube ได้นี่คันบ่แม่นได้พี่น้องนี่บ่ได้กินได้นี่
บ่ได้กินนะ <laughs> ขมอันนั้นเลย
<laughs> โคมอำล่ำบ่ได้การ
เชฟ
มีอยู่บ่อยู่เมืองลาวแบบนี้
อืม
อยู่บ้านเจ้ามีอยู่บ่ต้มขมแบบนี้บ่มีติ
บ่มี เอออันนี้ขมอยู่บ่มัน ส้ม
เออส้ม
ส้มค่ะ
อันนี้เด้เอาลาบเป็ด
ลาบเป็ดได้พี่น้องเอาหอมจุกๆเลยเนี่ย
บ่ขมลาบเป็ดนะ
หอม
หอมบ่
ส้ม
ส้มๆ บ่ เอาอันนั้นดู จิ้มดู จิ้มน้ำจิ้มดู เอามือจับโลด จั่งใดจะมือเจ้าก็เลอะอยู่แล้วล่ะ
แม่น เจียวอยู่นี่บ่
ขอบอกขอบใจ FC เด้อ
ขอบอกขอบใจ FC เด้อ
เนาะ ขอบอกขอบใจ FC เด้อ ที่มาเบิ่งโฆษณาให้ตลอด
แม่น
จั่งได้แนวกินเนาะ โอ้ย นี่ได้ย้อน FC ได้นี่
ว่าเธอได้แนวกินแบบแซ่บๆ เนาะ
เออ ได้การขนาดเลย
กินไข่มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น กินไข่มาโดนแล้วเราก็ได้ แม่นหยังก็มีแต่ไข่ มีแต่ไข่ เอา คลิปเฮากะเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
แม่น
เออ จั่งใดก็ขอบอกขอบใจ FC หลายๆ เด้อ ที่ยัง
ขอขอบใจ FC ทุกๆ คนเด้อ ที่เบิ่งโฆษณาให้บ่าวหำแหล่ แล้วก็เบิ่งวิดีโอของเฮาเนาะ
แม่นครับ กะเงินยูทูบออกแล้วครับพี่น้อง กะ
แม่น
ได้อยู่เท่าไหร่นะ 231 ดอลลาร์นะครับผม เฮ็ดมาเมื่อปีเด้อครับพี่น้อง ตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่ต้นปี 2025 จนสิ้นปี เออ แม่มาเด้ แม่มามื้อนั้นเด้ แม่มาตอนปีใหม่ ปี 2024 แม่มาเออ
อ๋อ
แล้วก็มาช่วงปีใหม่พอดี แล้วเฮาก็พาแม่นี่ไปเที่ยวทะเลมื้อนั้นน่ะ
แม่น
แล้วก็เลยเฮ็ดคลิปพร้อมนะครับมื้อนั้น ตั้งแต่มื้อนั้นมากะยูทูบกะผ่านครับ ผ่านกฎพอดี เออ กะเก็บเล็กผสมน้อยมาครับ แต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือนกะ จนมาได้ 200 ดอลลาร์ <laughs> 231 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยกะ 6,000 ประมาณ 6,500 กว่าๆ นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีเงินค้างอยู่หั่น 100 กว่าบาท ก็เลยได้กินคลิป ก็เลยได้เงินออกมา ก็เลยได้มาซื้ออาหารมาฉลองเงินยูทูบเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบอกขอบใจพี่น้องเด้อ ที่ยังเบิ่ง ที่ยังติดตามกัน แล้วก็เบิ่งโฆษณาเนาะ เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ได้ยินไหม
ได้ยิน ได้ยิน
เออ คือว่าผมมีหลักฐานหมดเลยนะ คือผมเข้าเลยหมดเลย คนที่ผมมีตู้นี่นะ
มีหลักฐาน มีหลักฐานอะไร
แล้วโทรคุยกันไหมอะ
ผมไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยพี่เหรอ โทรไม่ได้โทรคุยพี่เหรอ
ไม่ได้คุยเลย ไม่ได้คุยเลย
ยังขี้หกเลย นี่มันขึ้นอยู่นี่
ไม่ได้ขี้หก ไม่ได้ขี้หก ผมไม่ได้คุย
ถึง ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ถึงแล้วอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
แม่น ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยเลยนี่
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย จะนอนแล้วนี่นะ อยู่กับแฟนนี่
โอเค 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 มาเว้น ผมเว้นเบอร์ขึ้นมาเลย เบอร์เป็นเบอร์นี้เลย
อ๋อ อ๋อ <laughs> ไม่ได้คุย ไม่ได้คุย ผมอยู่กับแฟน แฟนผมก็ท้องแล้ว ได้ 7 เดือน 8 เดือนแล้ว
เดี๋ยวนี้มันขึ้นการโทร
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่าจะโทรผิดอ่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ອີຫຍັງບາດນີ້
แหลงกับเมียกูนานหรือยัง แหลงกับเมียกูนี่แหลงนานยังวะ ไม่ได้แหลงเลย มึงไม่ต้องขี้หกเลย <laughs> ไม่ต้องมาโกหกกันนะ คนใต้ คนใต้ <laughs> มึงอยู่ไหนเนี่ยวะ อยู่สมุทรปราการวะนะ
<laughs> ເມຍເຂົາຄືມີເບີອ້າຍນຳຊາວບ້ານນີ້.
ຈັກ.
ໄປເປັນຊູ້ນຳໃຜດຽວນີ້?
<laughs> ໄປຢູ່ນຳເຈົ້າເດ້ເນາະ ເຂົາໄປເປັນຊູ້ນຳໃຜເດ້ເນາະ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ຢູ່ບໍ່ຢູ່ກໍເປັນຊູ້ລະເຮົາ.
<laughs> ຢູ່ບໍ່ຢູ່ລະ ຜົວເຂົາໂທມາແລ້ວບັດນີ້.
ມຶງໄມ່ຕ້ອງມາຂີ້ຫົກວ່າຊັ້ນ.